สุกแล้ว ย้ายจานย้ายจาน pork chop pork chop มาลองกิน pork chop เนื่องจากว่าใกล้สิ้นเดือนแล้ว เราไม่มีตังค์กินสเต็ก เราก็ต้องมาทำกินเอง อันนี้กินแบบว่า ปรุงรสธรรมดา ก็ได้อยู่นะ ใส่เกลือนิดหน่อยออกเค็มหน่อย ติดกระดูก จิ้มซอส ส่วนนี้มันเยอะไปหน่อย มันไม่มีมีดตัดสเต็ก <laughs> เราก็เลยใช้มีดเนี่ยแหละธรรมดา ที่หาซื้อทั่วไป จิ้มซอส อาจจะหั่นหมูยากไปสักนิดนึง อันนี้ก็แบบ ย่างเองเกรียมเอง อร่อยเอง แบบเนื้อกรอบเลยอ่ะ อันนี้มันเยอะ มันเยอะมาก ผมซื้อมา2ชิ้นนะ70กว่าบาทเฉลี่ยแล้วชิ้นละ35บาทเอง ใครที่ไม่ค่อยมีตังค์เหมือนผมนะก็สามารถทำกินเองได้แบบอย่างนี้นะ ซื้อกินเปลืองตังค์ ไม่ใช่หรอกไม่มีตังค์กิน ช่วงติดกระดูกมันจะแงะยากหน่อย หมดแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย ก็รสชาติเดียวกับร้านสเต็กแต่ เราไม่ได้แบบมีเดียมแหละ <laughs> เราเน้นเนื้อไม่ไหม้หน่อยนะครับผมอยากกินแบบไหนเราก็ทำเอง